ระหว่างที่ผมกำลังตามหาสมบัติในประเทศนัตลานนะครับ ก็บังเอิญไปเจอกับเด็กคนหนึ่งกำลังส่องโพรงอะไรอยู่สักอย่างและขึ้นสัญลักษณ์ quest ซะด้วย ก็เลยตัดสินใจที่จะทำนะครับ จากการพูดคุยเบื้องต้นเหมือนกับว่าเด็กคนนี้พูดถึงพลังอะไรสักอย่างอยู่ที่อยู่ในโพรงนะครับ แล้วก็เอออยากจะลงไปแต่ว่าไม่รู้จะลงไปยังไงหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่บังเอิญเรามาพอดีก็เลยตัดสินใจลงไปดูนะครับกับเด็กคนนี้ด้วย แล้วก็หลังจากที่เราคุยเสร็จนะครับ ก็จะได้หนังสือเล่มหนึ่งมา แล้วก็ต้องผมก็ต้อง <laughs> พับจอไป mark ด้วยนะครับ พอลงมาแล้วก็จะเข้า cutscene คุยกันพอดีนะครับ หลังจากนั้นเราจะได้ภารกิจมานะครับ ก็คือให้เราไปแปลงกายเป็นเจ้าตัวนี้ เพื่อไปทำลายหินก้อนใหญ่ตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องตามไอ้จุดที่มันมีแสงวิบวิบวับนะฮะ ประมาณสามจุดด้วยกัน แล้วก็กดคลิกซ้ายนะครับ ก็คือ เอ่อ กดสัมผัสก็ได้มั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ประมาณว่าก็คือต้องวิ่งหาแสงไอ้วิบวับนี่แหละครับ ประมาณสามจุดด้วยกัน แต่เดี๋ยวตรงนี้ผมอาจจะไม่ตัดอ่อนแล้วกันนะครับ ก็จะให้ดูกันเลยว่าแต่ละแสงมันอยู่ตรงไหนบ้าง แต่มันก็อยู่ภายในพื้นที่แห่งนี้แหละ แล้วถ้าคุณเข้ามาที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็อ้อมข้างหลังมา คุณก็จะเจอกล่องสมบัติชิ้นใหญ่นะครับ Primo Gem สิบเพชร <laughs> สิบก้อน สิบอัน รอคุณอยู่นะฮะ ขึ้นไปก็เจออ่านี่แสงไฟวับอันที่สองแล้ว แต่มันควบคุม ผม ผมงงกับความควบคุมนิดนึงนะ เพราะว่าบาง บางทีเรากด เรากดเดินหน้าก็จริง แต่ว่าตัวมันเดินลงไปข้างล่างเฉยเลย อ่ะ อันนี้ก็อีกอันหนึ่ง เสร็จแล้วก็กลับไปคุยกับเด็กคนนั้นนะครับ หลังจากที่เราคุยเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะให้เราเอาชิ้นส่วนพวกนี้ไปวางไว้ตรงก้อนหินก้อนนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งให้เด็กคนนี้เข้าไปใกล้ๆนะครับ แล้วเราก็จะได้รางวัล achievement ชิ้นหนึ่งมานะครับ แล้วก็น่าจะตัดเข้าคัตซีนการพูดคุยทันที แล้วพอคุยกับเด็กคนนี้สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะมีคนมาตามเด็กคนนี้กลับขึ้นไป คาดว่าน่าจะเป็นพี่สาวนะ เพราะว่าเห็นพูดถึงพ่อกับแม่ด้วย แล้วก็ตามสูตรครับ เด็กคนนี้ขึ้นมาปุ๊บก็โดน เอ่อ อบรมนะ สักเล็กน้อย แล้วก็ค่อยน่าจะไปต่อกันที่บ้านนะ ค่อยๆอบรมกันไป แล้วเด็กคนนี้เขาก็ยึดมั่นในคำพูดนะครับ ก็คือให้ของรางวัลเรามาด้วย ถึงแม้ผมจะไม่ได้อ่านว่าเด็กคนนี้เอาเอามาจากไหนก็เถอะหรือว่าเป็นเงินเก็บสะสมของตัวเองอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่หลังจากนั้นก็คือ quest เสร็จนะครับ อันนี้ผมลองทำแบบใหม่นะก็คือบันทึกคลิปเสร็จแล้วก็ค่อยมาสรุปเป็นย่อยๆอย่างนี้ว่าเขาให้ทำอะไรบ้างแล้วเราทำทำอะไรไปบ้าง แต่เราไม่ได้สรุปในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ อันนี้อย่าเข้าใจผิดนะ ฉะนั้นคืออ่าผมไม่รู้ว่าชอบกันหรือเปล่า แต่ว่าณจุดๆนี้ผมจำเป็นต้องทำแบบนี้ไปก่อนนะ เพราะว่าคอนเทนต์มันค่อนข้างไหลมาเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำไม่ทันเอา โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย